สวัสดีครับผมในที่สุดการรอคอยของผมก็มาถึงครับผมได้ลงแล้วครับ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเปิดผ้าใบรอแล้วครับผม มาแล้วครับมาแล้วเปิดผ้าใบเสร็จแล้วก็ไปพี่น้องไปรอคิว เปิดผ้าใบเสร็จยังพูดไม่ขาดคำพี่น้องเล่นผมแล้วเกือบคุมไม่ทันครับ โอ้ยพอจะได้ลงก็มาเป็นอย่างนี้เนาะ มีน้ำตาลเข้าไปเปียก ถ้าเก็บผ้าใบหมดคนเดียวเรียบร้อยเลยครับ ตาย อันนี้คือการเปิดผ้าใบ เขารอคิวลงนะพี่น้องเด้อ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ มันเทื่อฝนมาเขาสิได้เปิดผ้าใบคุ้มผืนใหญ่ได้ท่านน่ะนะ ถ้าบ่ทันฮอดคิวเขาลงเขาจะเฝ้าเปิดเบิดนะครับเฮ็ดซ้ำนี่ก่อน เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันมีผ้าเขียวแต่เขาสิได้เอาผ้าใหญ่เอาคุ้มท่านนะครับผม เปิดผ้าทาลงครับผม หัวใจหลักของคนขับรถเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นะครับ น้ำเนาะ น้ำนี่เขาพยายามเติมนะครับเติมซูมือ รถแก๊สนะครับเขาต้องเติมซูมือถ้าพูดเลยครับรถแก๊สเนาะน้ำซูมือน้ำมันเครื่องเขากับวัดซูมือนะครับ เห็นบ่ของวัดน้ำมันเครื่องมันนะครับ ของรถฮีโน่นะครับมันจะอยู่ฝั่งซ้ายเบิดนะครับตัววัดน้ำมันเครื่อง ตัวดึงล็อกหัวเก๋งนะครับเวลาเรายกหัวเก๋งขึ้นมา คนเดียวเราดึงตัวนี้เนาะคลายล็อกมันนะครับผมแล้วก็น้ำเราต้องเติมทุกวันนะครับหม้อน้ำเราต้องเติมทุกวันครับผม น้ำมันเครื่องนะครับผมไม่ขาดเนาะ เพราะว่าผมเติมน้ำทุกวันนะครับ รอลงครับผม เปิดเข้าไปเสร็จยังพูดไม่ขาดครับพี่น้องเล่นผมแล้วเกือบคุมไม่ทันครับโอ้ยพอจะได้ลงก็มาเป็นอย่างนี้เนาะ มีน้ำตาเข้าไปเปียกถ้าเก็บเข้าไปหมดคนเดียวเรียบร้อยเลยครับ ตาย <laughs>